อ่าหลังจากที่ผมตายตรงนั้นไปใช่ไหมดวงวิญญาณผมก็อยู่นู่นแหละแต่ว่าผมไปถึงแล้วแล้วผมก็ตายไหม ผมก็เลยเริ่มต้นที่ตรงนี้ใช่ไหม <laughs> เนี่ย ความจริง ที่แรกก็คิดว่าเดี๋ยวอัดไปถึงตรงนู้นแล้วค่อยเปิดอัดอะไรไปละ แต่ว่าการทุกคนลงลืมเนี่ยผมก็เลยคิดว่าอ่าไหนๆก็มาแล้วจะมีตรงนี้อยู่ใช่ไหมล่ะที่ว่าเรายังไม่สามารถที่เรายังไม่ได้ไปที่เราบอกว่า เฮ้ยจุดสุดท้ายยังไงเราก็ต้องขึ้นมาแต่ผมคิดว่า มันไม่น่าใช่ทางขึ้นผมก็เลยคิดว่าอ่ะ กลับมาเล่นดูก่อนแล้วกัน ก็เลยเกิดจาก อี พี นี้ขึ้นมา โอ้ ไอกองเนี้ย monster ชัดๆแต่ไม่เป็นไรนะ monster ไม่พอหมอบอสด้วยนะ หัว คือ เราเราหาวิธีแบบ หนีไม่ได้หรอ เป็นไปได้ผมก็ไม่อยากจะ คือเป็นไปได้ผมไม่อยากจะแพ้นะ เราเกือบพลาดบอส บอสตัวนี้สามร้อย แล้วก็เงิน เราทำอะไรกันลงเราทำอะไรลงไป เราทิ้งสถานที่เงินทองชัดๆ ไม่เป็นไร ถ้าตัวอะไรโผล่มาแล้วก็ฟัน ฟันไม่เรียง ก็ยากมากแล้วก็ต้องมา ระแวงไอ้ลูกกระสุนนั่นอีก อะไรวะเนี่ย มันเจ็บจริงจะๆเลยนะ นี่คือชั้นบนนะ ว้า ทุกคนเห็นอะไรไหม เรากลับมาจุดเดิม <laughs> เลือกยังแข็ง ทุกคนเห็นอะไรข้างบนไหม แต่เราไม่สามารถไปได้ โอ้โห สิ่งที่ผมบอก มันยังไม่ใช่ทางของเราสินะ อะ มันยังไม่ใช่ทางของเรานะ เราจะเก็บเราจะตามไปเก็บร่างเรา เดี๋ยว โอ้ป้า อะ ก่อนเราจะกลับนะ เราจะไปหาป้าก่อนนะ ป้าที่รับฝากเงิน อ๋อ เราจะ เราจะไปหาป้า ป้าที่รับฝากเงิน เราจะไม่ยอม เราจะไม่ยอม เสีย โอเค ผมขออนุญาตไปเอาเลือดนะ ผมไม่อยากเสียดายผมเสียดายตังค์ เสียดายตังค์สามร้อย ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ตังค์ ผมเสียดายเสียดายตังค์ ฉัน อาจจะได้เบียร์กันหน่อยก็เถอะ เดี๋ยวผมจะมีตังค์ทุกบาททุกสตางค์มาฝากป้าแกคอยดู คอยดู ผมจะเอาตังค์มาฝากป้าแกบ่อยๆ อ่า มีสามร้อยกว่าบาทตอนนี้แค่ไปเอาวิญญาณนะ ผมจะไม่สู้กับไอเห็ดนั่นแบบปะทะตัวตัวแล้ว ที่เลือดผมเหลือน้อยเพราะว่าผมปะทะกับไอเห็ดนี่ไง เราสามารถ ทุกคนอาจจะรู้สึกเซ็งนิดนึงที่ผม เดินทางนี้บ่อยๆนะ ผมอยากจะบอกทุกคนว่าผมก็เซ็งเหมือนกัน <laughs> เฮ้ยทางแวะเหรอ เราจะแวะให้ เราถ้าเกิดเราตายเกินสองครั้ง เราจะ กลับ กลับดีป่ะ อ่ะ ผมบอกแล้วไงทุกคนว่าผมเสียตังค์ไปสามร้อย โอ้ โคตร ก็คือมียาตัวนู้นก็หายไปแล้ว ตัวนู้นก็มีตังค์ อยู่หลายบาทพอสมควร ผมไม่ผมไม่กักเลย <laughs> โอ้เราสามร้อยบาท ไม่เป็นไรอันนี้เลือดเหลือเยอะแล้ว สองชีวิต ระเบิดติดตามสองชีวิต อืม เราโดนระเบิดติดตามอ่ะ เออไอ้ระเบิดติดตามบ้า คือมันไม่มีจุด save ใกล้ๆเลยอะ ทุกคนเห็นไหมจุด save มันโคตรไกลอะ อะไรวะเนี่ย โอ้ ยังเครียดเลยนะ ท่านดูดิ ถามจริง โอเค วะ ข้าช่างเหนื่อยใจอะไรอย่างนี้ ว้าย อืม คนเซ็งไหมฮะ ถ้าทุกคนเซ็งผมก็เซ็งเหมือนกัน แล้วคลิปอันนี้คือไม่ได้ตัดต่อด้วยนะเพราะแอปตัดต่อผม คอมไม่ไหวนะทั้งอัดทั้งตัดต่อตอนนี้ไม่ไหวเมื่อก่อนยังไหว เกิดจากการทำไมถึงเมื่อก่อนไหวตอนนี้ไม่ไหวเพราะว่าอะไรใช่ไหม เพราะว่า คอมผมเริ่มมันมันเริ่มเก่าไงแล้วสเปค โอ้โห แล้วสเปคการไอ้เนี่ยสเปคการอัปเดตมันอะไรมันนะ พวกสเปคการอัปเดตแหละ อืม ตังสามร้อย ตังสามร้อย นั่นแหละตามที่ทุกคนเห็นเลย ตังสามร้อย อืม ตังสามร้อยที่เราเก็บมาก็ตามแบบที่ทุกคนเห็นเลยนะ ไม่มีแล้ว อืม เราได้เกิดอย่างไกลอ่ะ มันจะไม่ไปมันก็ไม่ได้เว้ย เพราะว่ามันเป็นเฟรสโอเคนะ มันมันควรจะ มีที่ระบุแผนที่เหรอ มันไม่มีนะเว้ย นะ อืม ดูดิ ลำบาก เราต้องใช้กันหนึ่งชีวิตไปกับการกระโดด ทุกคนคิดว่ายังไง มีจุดเซฟไหม ประเด็นคือขึ้นยังไง ตอนนี้สมบัติสำหรับข้ามีประโยชน์ มาไม่ได้นะ ไม่อยากจะร้องไห้อะ <laughs> ตาจะไหล นี่เกิดให้ตรงไหน เอา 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 เอ๊ะ ก็คือ พอจะลงมานี่ได้ ก็คือเสียเลือด บอกเลยว่าทางแวะไปแม่งให้หมด โอ้ไปไม่ได้ อืม สิ่งที่เห็นฟ้าจะลงมาได้ ฟ้าจะลงไม่ได้นะ นี่ อี พี สิบเจ็ดมั้ง แล้วก็ไม่ได้นับ อี พี เหมือนกัน พอดีกำลังเหนื่อยแล้วท้อใจ ก็ตังสามสิบสามร้อยไม่ใช่สามสิบ สามร้อยบาท แล้วเราก็ ผมผิดเอง ผมผิดเอง ที่ไม่เอาตังสามร้อยไปฝากป้าก่อนที่จะไปนี่ แต่เราก็ฝากป้าไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าเราตาย เกมนี้เราต้อง เกมนี้เราต้องแบบว่าต่างสุดๆนะฮะเราต้องรักชีวิตเรา ยิ่งฝ่าสิ่งใด ถ้าเรารู้ว่า ตังนั้น ถ้าเรารู้ว่าตังเรา กำลังจะ สูญสลายและหายไป เราต้อง นั่งรถแล้วเอาตังมาฝากเจ๊แก เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ ตามนั้นนะ นี่คือทริค การเล่นเกมนี้แบบ เป็นคือมัน มันยิงเราด้วย ถึงป้าแกแล้ว ถ้าเราลองลงทุนลง ลงทุนลงมาอีกหน่อย แล้วก็จะเจอป้าแก อืม นี่คือรถ นี่คือจุด save อ่า จุดที่ save ละก็จบ อี พี